คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้กด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคมค่ะ คุณผู้ชมคะ เนื้อหาการอ่านตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์ในวิดีโอคลิปนี้ จะบอกเล่าถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ ดังนั้นเนื้อหาของคลิปนี้เหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักไม่เหมาะกับคนโสดนะคะ และเหตุผลที่อาจารย์เลือกสำรับไพ่โรแมนติกทาโรต์มาบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ เพราะความหมายของไพ่สำรับนี้ถูกสร้างจากจินตนาการของผู้ที่สร้างไพ่ทำงานร่วมกับจิตรกรวาดภาพ บอกเล่าถึงเรื่องราวหลายแง่หลายมุมเชิงดราม่าที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ อาทิเรื่องราวผิดหวังเสียใจ อันเกิดจากความรักล่มสลาย ถูกความรักทำร้าย ถ้าหากว่าใครยอมรับความผิดหวังไม่ได้ ก็แทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ เพราะว่าคุณได้ทุ่มเท ทั้งใจชีวิตและจิตวิญญาณ ให้คนรักไปหมดแล้ว ไม่ได้เผื่อใจไว้ถ้าเกิดความผิดหวัง หรือความรักล่มสลาย และไม่ได้เผื่อใจไว้ ถ้าวันหนึ่งเขาไปจากคุณแล้วคุณจะอยู่อย่างไร อีกทั้งยังบอกถึงเรื่องราวพฤติกรรม การเรียกร้องความสนใจ การโปรยเสน่ห์ทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้ใจเขามา อยากครอบครอง อยากเป็นเจ้าของ ดังนั้นแต่ละคนก็จะมีกลเม็ดเด็ดพราย หาวิธีเข้าไปอยู่ในใจคนรักให้ได้ ขนาดรักกันแค่สองคน ก็เป็นเรื่องที่ยากแสนยาก เพราะต่างคนมาจากพื้นฐานครอบครัว เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนแตกต่างกัน และมาจากสังคม สิ่งแวดล้อมแตกต่างกันอีกด้วย กว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะปรับตัวอยู่ด้วยกันได้ บางคู่ก็เหนื่อยสาหัสสากรรจ์เลยใช่ไหมคะ และถ้าหากเกิดเรื่องราวรักสามเศร้าเราสามคน ก็กลายเป็นสงครามทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำให้สังคมยุ่งเหยิง มีข่าวให้เห็นไม่เว้นแต่ละวัน อีกทั้งยังเป็นเรื่องราว หึงหวง อิจฉาริษยา เมื่อเราเห็นคนที่เรารัก ไปอยู่กับคนอื่น บางคนเห็นภาพบาดตาบาดใจ เข่าแทบทรุด จุกอกพูดอะไรไม่ออก บางคนถึงขั้นเจ็บแค้น อาฆาตมาตร้าย พร้อมที่จะทำลายล้าง ทุกรูปแบบ ในเมื่อว่าฉันไม่สมหวัง พวกเธอสองคนก็อย่าหวังเลย ว่าจะได้ไปมีความสุขกัน ฉันจะตามล้างตามผลาญให้พวกเธอไม่มีแผ่นดินอยู่ และอีกทั้งยังเป็นเรื่องราวความรักที่ใครๆก็อยากได้ เป็นความรักโรแมนติก รักเดียวใจเดียว แล้วตกลงปรงใจแต่งงานเป็นครอบครัว อยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่าจนตายจากกัน อีกทั้งความหวังสูงสุดที่ใครๆก็อยากได้ ก็คือความรับผิดชอบ เลี้ยงดูอุปถัมภ์ค้ำชู เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ ดังนั้นความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จึงเกี่ยวข้องกับจิตวิทยา หัวข้อ Developing Emotional Intelligence พัฒนาสุขภาพจิต พัฒนาอารมณ์ ด้วยการเรียนรู้เข้าใจตัวเองและผู้อื่น เพื่อสร้างและรักษาความสัมพันธ์กับผู้อื่น บนพื้นฐานทัศนคติด้านบวก และปรัชญาเอธิกสาขาจริยศาสตร์ การควบคุมจิตใต้สำนึกให้ตระหนักถึงการกระทำว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำเพื่อความสำเร็จในเป้าหมายที่วางไว้ ฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นว่าอาจารย์แสดงทักษะการอ่านตีความหมายไพ่ ค่อยๆเล่าให้ฟังถึงสาเหตุของปมประเด็นปัญหาเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ และสะท้อนให้เห็นผลกระทบที่เกิดจากปัญหา สุดท้ายเสนอแนะการแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับจิตวิทยา และปรัชญาสาขาจริยศาสตร์ บนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริง ในวิดีโอคลิปนี้อาจารย์อาจไม่สามารถอ่านตีความหมายไพ่อย่างละเอียด เพราะมีเวลาจำกัด หากคุณผู้ชมสนใจมาปรึกษาส่วนตัว อาจารย์ให้เวลาปรึกษาส่วนตัวถึง 2 ชั่วโมง อาจารย์อ่านตีความหมายไพ่เพื่อให้คุณได้เข้าใจความหมายของไพ่อย่างลึกซึ้ง นำไปเป็นแนวทางแก้ไขปัญหา บนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริงของแต่ละบุคคลค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะ ต่อไปเรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณผู้ชม เรื่องมีอยู่ว่า ในช่วงนี้ราศีธนูบางคนหวาดระแวงคนรักว่าเขาจะคบซ้อน แม้ว่าทุกวันนี้เขาดีกับคุณ แต่คุณคิดว่ายิ่งเขาดีกับคุณมากๆ ยิ่งน่าสงสัย เพราะการทำดีอาจทำเพื่อกลบเกลื่อนความผิดก็ได้ ถ้าหากว่าราศีธนูคนใดเคยมีเรื่องบาดหมางใจกับคนรัก เรื่องรักสามเศร้า ตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นถึงวันนี้ คนรักยังอยู่กับคุณ แต่คุณก็ไม่เคยไว้ใจเขาเลยค่ะ คุณคิดอยู่เสมอว่าเขากับมือที่สามอาจยังตัดกันไม่ขาด ดีไม่ดีเขาแอบคบซ้อน และการที่เขาทำดีกับคุณ ก็เพราะว่าเขาจะเอาทั้งสองคน ประเภทว่าจับปลาสองมือ ซึ่งคุณไม่ต้องการตกอยู่ในสภาพ เป็นเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกัน คุณต้องการให้คนรักเลือก จะเอาใครก็เลือกสักคนหนึ่ง และตัดสินใจให้เด็ดขาด ความหวาดระแวง เกาะกินหัวใจของชาวราศีธนูบางคน ทุกครั้งที่เขาก้าวขาออกไปจากบ้าน หรืออยู่ร้างห่างไกลคุณ คุณจะหวาดระแวงวิตกกังวลอยู่เสมอ ว่าเขาจะปลีกตัวไปหามือที่สาม ถ้าเวลานี้คุณรู้สึกวิตกกังวลมาก ไพ่เดวิลจึงปรากฏขึ้นมาค่ะ ราศีธนูคะ ดูจิตรกรวาดภาพไพ่เดวิลนะคะ จะเห็นว่าที่ข้อขาของตัวเดวิลจะมีโซ่คล้องที่ข้อขา โซ่ในความหมายของไพ่ใบนี้ หมายถึงบ่วงและพันธนาการที่ผูกมัดเดวิลเอาไว้ ไพ่ใบนี้สะท้อนถึงความคิดคำนึงของชาวราศีธนูบางคน โดยคุณมีความคิดว่าคนรักกับมือที่สามอาจมีเยื่อใยต่อกัน หรือมีพันธะภาระผูกพันต่อกัน จึงทำให้คนรักตัดใจจากมือที่สามยาก ถ้ารูปการเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเขาสองคนต้องหาโอกาสเจอกันแน่ๆ แน่นอนคุณไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น ในเมื่อว่าคนรักอยู่กับคุณ นั่นก็หมายถึงว่าเขาได้เลือกคุณแล้ว ฉะนั้นคนรักควรจบกับมือที่สามอย่างเด็ดขาด จงปิดทุกช่องทาง อย่าได้เปิดโอกาสให้มือที่สามมาเชื่อมความสัมพันธ์กับเขาได้อีก เมื่อคุณมีความรู้สึกว่าไม่ไว้ใจคนรัก กลัวเขาปิดบังซ่อนเร้น กลัวถูกคนรักสวมเขา เมื่อคุณหวาดระแวงแบบนี้ คุณจึงขู่คนรักอยู่เสมอว่า ในเมื่อว่าเลือกคุณแล้ว คุณต้องได้ทั้งตัวและหัวใจ เขาก็ต้องตัดมือที่สามให้ขาด อย่าได้เปิดช่องทาง ให้มือที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์อีก หัวเด็ดตีนขาดอย่างไรคุณไม่ยอม เป็นเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกัน อย่ามาจับปลาสองมือ คุณรู้สึกเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีมาก และเมื่อคุณเด็ดขาดกับคนรักแบบนี้ จึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า เมื่อไพ่เดทปรากฏขึ้น ราศีธนูคาดหวังกับคนรักว่า เขาต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ ที่ผ่านมาถ้าเขาผิดพลาดทำให้คุณเสียใจมากและจมปลักอยู่กับปัญหามาเนิ่นนาน เขาควรเลิกทำให้คุณเสียใจเสียที กลับมาเป็นคนดีของคุณ ให้คุณได้ชื่นใจว่าคุณได้เขากลับคืนมา ทั้งตัวและหัวใจแล้ว ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยเจ็บช้ำน้ำใจมาก ที่คนรักไม่เคยเลิกกับมือที่สามได้เลยสักที จนคุณอ่อนใจมาก และสิ้นหวังกับความรักไปแล้ว เคยคิดว่าระหว่างคุณกับคนรักคงสิ้นสุดความสัมพันธ์แน่ๆ แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่ร้างลาเลิกรากัน ที่ผ่านมาคนรักลากคุณเข้าไปอยู่ในเรื่องราว รักสามเศร้าเราสามคน และในช่วงนั้นใจน้อยๆของคุณร้อนรุ่มกุ้มใจแทบอยู่ไม่ได้เหมือนตายทั้งเป็นจะเลิกก็เลิกไม่ได้คั้นจะอยู่ต่อไปก็อยู่ด้วยความขมขื่นใจเพราะคุณไม่ต้องการแชร์คนรักกับใครดังนั้นในความสัมพันธ์ราศีธนูคิดว่าขอให้คนรักกลับมาเป็นคนดีของคุณขอให้เขารักเดียวใจเดียวรักคุณคนเดียวเขาเคยดูแลคุณอย่างไรก็ขอให้เขาดูแลคุณเหมือนเดิมคราวนี้ไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกว่าทำไมราศีธนูถึงได้หวาดระแวงคนรักสาเหตุมาจาก ปัญหาหลายๆอย่างที่รุมเร้าเวลานี้ราศีธนูคะดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะจิตรกรวาดภาพเป็นราชินีคนหนึ่งเธอนั่งอยู่บนบัลลังก์แต่ดูอากัปกิริยานั่งไหลทรุดคอตกตาเลื่อนลอยเหมือนเธอเหนื่อยหน่ายใจมากถึงจะได้อยู่บนบัลลังก์ก็จริงแต่ไม่มีความสุขเลยและเรายังเห็นดาบเรียงรายอยู่ด้านหลังเยอะแยะมากมายตกอยู่ที่พื้นอีกหนึ่งเล่มดาบในความหมายของไพ่ทาโรต์หรือไพ่ทาโร่คืออุปสรรคและปัญหาค่ะโอ้โหเห็นดาบเรียงรายมากมายขนาดนี้เปรียบเหมือนอุปสรรคปัญหาเยอะแยะมากมายที่ประเดประดังเข้ามาในชีวิตของราชินีคนนี้ภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่สะท้อนถึงชีวิตของชาวราศีธนูบางคนในเวลานี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในการดำรงชีวิตบางปัญหาคุณคิดว่ามือที่สามเป็นตัวการและอีกหลายๆปัญหาเกิดขึ้นจากพื้นฐานอุปนิสัยใจคอของคนรักคนรักมีนิสัยแย่ๆมีพฤติกรรมแย่ๆที่จิตวิทยาเรียกว่าเป็น dark side ด้านมืดของเขาถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าสันดานนั่นแหละก็ตรงกับสุภาษิตกล่าวว่าสันดอนขุดง่ายแต่สันดานขุดยากนิสัยเหล่านี้แก้ไขยากหรือบางทีอาจติดตัวเขาไปจนวันตายเลยกลายเป็นว่าเวลานี้แม้ว่าคนรักยังอยู่กับคุณแต่คุณก็ไม่มีความสุขไหนจะหวาดระแวงกลัวว่าเขาจะคบซ้อนยังไม่เลิกกับมือที่สามอย่างเด็ดขาดแล้วคุณยังต้องมาทนทุกข์กับพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรักอีกดังนั้นคุณจึงได้ไพ่ที่มีความหมายว่าเบื่อและเซ็งชีวิตมากราศีธนูอาจบ่นกับตัวเองว่าถึงจะได้เขามาแต่คุณก็ยังทุกข์ใจเหมือนเดิมก่อนหน้านี้คุณเกือบตัดใจเลิกกับเขาอย่างเด็ดขาดถ้าวันนั้นคุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาดบางทีคุณอาจมีความสุขกว่านี้ก็ได้แต่พอเวลาคุณจะตัดใจจากเขาจริงๆมันก็ตัดใจไม่ได้ตัดไม่ขาดเวลาลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าและคิดว่าชีวิตนี้จะไม่มีเขาคุณก็แพ้ใจตัวเองค่ะก็ยอมที่จะยังอยู่ตรงนี้สุดท้ายชาวราศีธนูคะ เวลานี้ราศีธนูสับสนกับความรักครั้งนี้ ดังนั้นคุณขอเวลาไตร่ตรองตึกตรองอีกสักครั้ง เพื่อหาทางแก้ไข แต่โชคชะตาฟ้าลิขิตเปิดช่องทางให้คุณแก้ไขปัญหาเพียงแค่2เส้นทางเท่านั้น ซึ่ง2เส้นทางนี้ไม่ด้วยโรยด้วยกลีบกุหลาบ ราศีธนูดูภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้นะคะ คุณเจอดาบอีกแล้วค่ะภาพที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้ จิตรกรวาดภาพเป็นดาบสองเล่มปักที่หัวใจ เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า ดาบหมายถึงอุปสรรคและปัญหา แน่นอนสองเส้นทางที่โชคชะตาฟ้าลิขิตที่มัดมือชกให้คุณเลือก เต็มไปด้วยอุปสรรคและปัญหา ทั้งสองเส้นทางนี้ให้คุณเลือกเอาว่าคุณถนัดหรือมีความเข้มแข็งที่จะเผชิญปัญหาบนเส้นทางไหนมากกว่ากัน ความหมายอาจมีนัยยะว่าเส้นทางแรกถ้าราศีธนูไตร่ตรองตึกตรองปัญหาทั้งหมดจนคุณบรรลุได้ว่ารักครั้งนี้มันคือวิบากกรรม ถึงคุณจะได้ครอบครองได้เป็นเจ้าของเขา แต่เขาไม่ใช่รางวัลในชีวิต กลับกลายเป็นว่าการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรัก มันทำให้คุณทุกข์ใจเหมือนเดิม แทนที่เขากลับมาหาคุณแล้ว เขาน่าจะทำอะไรๆให้ดีขึ้น ให้สมกับการที่คุณกับเขาได้อยู่ร่วมกันในวันนี้ ถ้าหากว่าการอยู่กับเขาแล้วยังมีปัญหาเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคุณจะต้องอดทนต่อไป อดทนกับการสู้กับความคิดตัวเอง ไม่ให้ตัวเองฟุ้งซ่าน ที่คอยหวาดระแวงว่าคนรักจะเลิกกับมือที่สามไม่เด็ดขาด หรือบางทีเขาอาจคบซ้อนอยู่แล้วหลอกคุณ ถ้าคุณต้องอยู่ท่ามกลางความหวาดระแวงนี้ไปจนตาย โอ้ยไม่ไหวแน่ๆ แล้วคุณยังต้องมาทนพฤติกรรมแย่ๆ นิสัยแย่ๆ ที่เรียกว่าสันดาน โอ้ยเรื่องนี้ก็ไม่ไหวเช่นกัน ฉะนั้นสุดท้ายแล้วเส้นทางแรกต้องตัดสินใจหันมารักตัวเอง จบสิ้นสุดความสัมพันธ์ เส้นทางนี้คุณจะเข้มแข็งมากพอไหม ที่จะสามารถตัดเขาออกไปจากใจได้อย่างเด็ดขาด ส่วนเส้นทางที่สองถ้าคุณมีความรักความผูกพันกับเขามาก โอ้โห คุณต้องฝึก skill อดทนขั้นเทพค่ะ และคุณต้องฝึกจิตไม่ให้ฟุ้งซ่าน ปลงให้ได้ ในเมื่อว่าคุณรักเขาก็ต้องรักแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องไปคิดมาก ปลงเถอะ แน่นอนว่าเส้นทางนี้ก็ทำใจยากใช่ไหมคะ สุดท้ายราศีธนู คุณยังไม่แน่ใจยังคิดไม่ออกค่ะ ในแต่ละวันหัวจะปวด คุณกลุ้มใจมากค่ะ ซึ่งคุณได้ไพ่ใบสุดท้ายที่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จะเห็นว่าเป็นพระราชาคนหนึ่ง นั่งอยู่บนบัลลังก์ไม่ต่างอะไรกับราชินีคนนี้ ก็นั่งอยู่บนบัลลังก์ไม่สง่างามเช่นกันค่ะ เรามาดูพระราชาคนนี้นะคะ เขานั่งทอดกาย เสื้อผ้าก็ยับยุยี่ และยังสูบซิก้ามวนใหญ่ ใบหน้าเคร่งเครียด วิตกกังวลมาก ในแต่ละวันเขาเฝ้าคิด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 ว่าจะทำอย่างไรดีถึงจะแก้ไขปัญหาได้ การคิดไม่ตกแบบนี้ต้องใช้เวลาในการตกผลึกในใจ คุณถึงจะเลือกเส้นทางได้ ฉะนั้นราศีธนูบางคนจึงรอเวลาตกผลึกในใจค่ะ เอาละราศีธนูคะ เดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะคะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Tarottt Horo Channel ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel ขอบพระคุณมากๆนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีธนูว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีธนู This could be the one เทพคิวปิดแนะนำว่า คนนี้แหละคือคู่ของคุณ คราวนี้เราต้องมาตีความหมายของคำว่าคู่ ถ้าราศีธนูคนใดมีวิถีชีวิตใกล้เคียงกับความหมายไพ่ทุกใบ ราศีธนูบางคนอาจบ่นรำพึงรำพันกับตัวเองว่านี่คือวิบากกรรมของคุณ ที่คนสมัยนี้มักพูดว่าเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปของสามี หรือเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปของภรรยา ก็อยู่ร่วมเวรร่วมกรรมกันไปค่ะ มีคุณผู้ชมหลายคนถามอาจารย์ว่าเราสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตตัวเองได้ไหม อาจารย์ตอบไปว่าถ้าคุณทนกับปัญหาไม่ได้จริงๆ ถ้าชีวิตรันทดขนาดนี้ก็อย่าอยู่ด้วยกันเลยค่ะคราวนี้เราต้องมาตีความเรื่องคู่เวรคู่กรรม คู่วิบากกรรม เราต้องตัดมือที่3ออกไป แล้วมองเพียงแค่คุณกับเขา ให้คุณมองดูเขาอย่างลึกซึ้ง มองลึกไปถึงความเป็นตัวตนท่าแท้ของเขา คิดว่าราศีธนูคงเคยได้ยินมาบ้าง ที่คนเคยพูดกันว่าคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเรา เขาอาจมาเป็นครู สอนประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้ชีวิตมากขึ้น หรือบางคนเข้ามาในชีวิตเรากลายเป็นอริศัตรู เพราะเขาทำร้ายเราอยู่นั่นแหละ ไม่จบไม่สิ้น ไม่อยู่กันดีๆสักที ถ้ายังไม่สามารถร้างลาเลิกราไปจากกันอย่างสิ้นซาก ก็ต้องปรับความสัมพันธ์เพื่ออยู่ด้วยกันให้ได้ ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งค่ะถ้าราศีธนูอยู่ในสถานะแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้ว คุณทั้งสองคนมีความสัมพันธ์ในสถานะสามีภรรยากับอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะคุณทนพฤติกรรมดักไซด้านมืด ความเป็นตัวตนท่าแท้ของกันและกันไม่ได้ งั้นคุณก็ต้องยอมรับความจริง ก็ต้องปรับความสัมพันธ์เพื่ออยู่ด้วยกันให้ได้ ตัดใจจากการเป็นคู่สามีภรรยา แล้วหันมาตั้งใจ ทำหน้าที่เป็นพ่อของลูก เป็นแม่ของลูก ปฏิบัติต่อกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คอยดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ลูกจะได้ไม่ต้องมาเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน วันหนึ่งลูกโตขึ้นเขาจะเข้าใจเอง เอาล่ะ ชาวราศีธนูคะ ชีวิตเป็นของคุณ คุณย่อมเลือกเส้นทางชีวิตด้วยตัวเอง และเลือกเส้นทางที่คุณพอใจที่สุด แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีธนูในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ อาจารย์เป็นห่วงนะ